นี้เขารีบกดออกจากเกมอย่างรวดเร็ว ถามว่าเป็นเพราะอะไร
เอาละผมก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับผม
เพราะว่ามันมีเกมที่ให้เรากดซื้อไอเทมมาตลอดเลยเว้ยถือว่าตูดมากนะครับ
วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ
และสิ่งที่ตูดมากกว่านั้นนะ มันไม่ให้ไอเทมกูมาด้วย เดี๋ยว
วันนี้เราจะมาเล่น
อะไร
siri กันนะ
Rip.
แพ้
T
นี่มึงแบบ
T
แตกเลย
วันนี้เราจะมาเล่น siri กันนะครับ
มึงลองดู
มา เราจะมีอะไรให้ผมเล่นนะครับผม
ตีทำไมตีไม่ได้วะ
มีอะไรให้ผมเล่นไหมครับ
Oh my god
มีอะไรให้ผมเล่นบ้างนะครับผมมาดูกันนะครับผม
มันไม่ได้แดกหรอกนี่ไงกูกด reset ตัวละคร
ลองเขียนคำว่า
ถือว่าผ่าน หล่อเท่จริงแค่นี้นะครับเราก็น่าจะเห็นแล้วว่าทำไมเกมนี้ถึงถูกทิ้งไว้
เดี๋ยว ลองสลับกัน แล้วก็เขียนคำว่า
เอาล่ะเจ้าหมออยู่นิ่งๆเดี๋ยว
เขียนคำ เดี๋ยว
ด้วยเหรอสกี้โคซันด้วยทำให้เราตีได้ดีๆโอ้กดตัว E no please dude กด
เดี๋ยว
please please ต้องโดนปลาไปเลย
RIP ไปแล้ว
ซื้อกะปิแป๊บนึงอะไรที่มันทำให้กูได้เปรียบที่กูซื้อหมดอะอันนี้โยนโบลิ่ง โดนแน่ มึงเจอข้าวโยนแบบโบลิ่งโอเค สามารถกดกะปิได้ละ
เราจะเขียนคำว่านะ
ดูดิ กูกดวิ่งได้แล้วเว้ยลูกตูด
X
E
ว้าว
E no
XD นะครับผม
บ้า เล่นเกมที่มันเพื่ออะไรวะ
เอาชี
จากคนโยนได้เล่นเกมเนี่ยเจ้าหมอนี่สุดยอดมากขอกูกด
เดี๋ยวโอเค
E กด E ติดเกม
XD.
เฮ้ย
ว้าว dude
ไม่ไงไม่ได้ยินนะใหม่แล้วเอ้ย
เป็นไงล่ะ ล้มไปสิ
XD.
XD
X D
โบลิ่ง
X D
เราจะโยนนายแล้วนะ ว้าวแค่นี้เหรอ
X D
ทำไมมันกระจอกจังเลยอ่ะ ไม่เพื่อนหยุดเดี๋ยวนี้
XD.
ไม่ต้องปากูขึ้นไปบนท้องฟ้า
X D
Oh my god
เรามาเขียนคำนี้กันนะครับผม
เกมครับส่วนใหญ่นะครับ มันทำแค่แบบว่าให้กูเปลี่ยนท่าโยนเฉยๆไม่สามารถ
มาดูลองเขียนคำนี้ครับเราจะเขียนคำนี้กันนะ สระไอเอาอ่างนะครับ
ไม่เห็นโยนเลยหลอกกูหรือเปล่านายหลอกเราอย่างนั้นเหรอโยนเป็นท่าโบลิ่ง โกงอ่ะ ว่าตะกี้โยนไปแล้วที่
ไอสัตว์
โอ้แค่นี้เองโอ้ หลอกก็หลอก
ไอสัตว์
Bastard.
เกลียดเกมนี้
ดักเดอ
และเวลา
ดักเดอ
ครับ
ผมจะไปลองเพื่อนพูดกับเพื่อนครับ
ใช้ได้แค่ครั้งเดียวด้วย
เดี๋ยว
ไอสัตว์
ตายไหมนั่นน่ะแล้วตรงนี้มันมีประตูมิติอะไรสักอย่างหนึ่งด้วยผมคิดว่าเราน่าจะ
ลองเขียนเขาเนี่ย
ตรงนี้ได้นะครับมานี่มานี่
หัวหีบดิ
โนเน็ตกระจอกเน็ตคนไทยใจดีนี่
เป็นไง
เราก็ยืนค้างอยู่แบบนี้เนี่ยนะ เสียใจ
ไอ
ถึงกับกูค้างต้องออกแล้วก็เข้าเกมใหม่หมดเลยนะครับ
หอหีบหอหีบก่อน
โอ้ my god เดี๋ยวอย่าเพิ่งอุ้มกูเจ้าหมอนี่แม่ง
หยิบหยิบหยิบเงียบเงียบ
อุ้มกูแล้วกูต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่เวลากด reset ตัวละครเนี่ย กด E วู้
เนี่ย
กูอุ้มมึงมาได้ละเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูจะอุ้มมึงแล้วโยนลงไปที่black hole เนี่ยแหละดึกปาไป
ลองพูดมั่วดิลองเขียนมั่วดิ
เยี่ยมเลย นี่กูมาโผล่ที่ไหนวะเนี่ย เราสามารถซื้อ Squad Core ได้ด้วยเหรอวะ400 Robux แม่เจ้า คิดดูดิทำไมกูต้องมาเสียเงินอะไรให้กับเกมแบบนี้วะ
ไอ้เยียะ
แอนิเมชันการตี
ไอ้เยียะ
โคตรง่อยอ่ะ นี่เขาจับกูโยนก็หมดเรื่องแล้วเนี่ย เพื่อนขอลองอุ้มหัวตรง
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
กด E นี่โยนแบบฟริสบี้ เย้ ไปโลด siri มีเสียงกด E ด้วยเหรอวะ กด E E ดิฟ้า
ลองเขียน
กด E ว้าว I love this game.
ลองเขียนอันนี้ครับครับเนี่ย
Love this game.
อ
I love this game. Stop. อ๋อไม่เขาจะจับผมโยนเป้านั่นแหละ สุดยอดมาก เอาให้ตรงเป้านะ เย้10คะแนนเต็มเลย
อ
สุดยอดมาก
อ
เอ็งเห็นความเจ็บปวดของกู เป็นสิ่งสนุกอย่างนั้นเหรอ
เราอู้หูดิ
Power นี่คืออะไรวะ เราซื้อไปแล้วเราน่าจะ
ลอง
ขว้างได้โคตรไกลกว่าเดิมนะครับ ถ้าเราขว้างทีเขาอาจจะแบบออกนอก map เลยก็ได้ เดี๋ยวลองดูกด E จบแล้ว
เฮ้ย
มึงได้ออกนอก map ก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ my god
ลองดิ
นะโอ้โห teleport ไปไหน นี่ <laughs> ว่างใช่ไหม ออกนอก map ไปเดี๋ยวนี้ No no
ลองหูดิหู
นี่ไง ชีวิตแกจบแล้ว ชีวิตแกมันจบแล้วเดี๋ยวปาแบบออกนอก
หู หู
map
ลองหูหูเยอะดิ
ไปไหนวะ คือกูปาทีกดออกนอกเกมเลย ตัวกูมากที่สุดเลย นี่เลย ตัวแม่งอย่างควายเลย คราวนี้มึงอุ้มกูนี่หนักแน่นอน
ลองดิ ลองคำนี้
ไดโนเสาร์ของแท้มาแล้ว กด E กด E
ลองเขียนคำนี้
เออกูจับมึงได้แล้วเว้ย มึงได้ออกนอก map แน่
ลองคำนี้ดิ
เป็นทาสทุ่มสุดควาย เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึงดูเหมือนว่าเขาจะอุ้มผมไม่ได้หรือเปล่า เพราะว่าตัวผมใหญ่ No มึงอุ้มกูได้ยังไง กูไดโนเสาร์กินได้พ่อจ้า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 พี่มึง
ควย
มีแรงทุ่มได้แค่ นี่เองเหรอ โกงอ่ะมานี่
ควย
โอ้
ขออภัยกับคำหยาบนะครับขออภัยด้วย
ทีหลังกูจะไม่ดื่มน้ำยา
Cock.
ข้อ
ว่าต้องไปปาผม
Cock.
ใหม่เลยแต่ว่าเราก็จับสนิมเขาไม่ได้เหมือนกัน
Cock. ควย
นั่นแหละ เดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชมผมมีไอเดียดีๆแล้วในการแก้นะครับ
ไอ้เหี้ย
เราเอา แลน
ไอ้เหี้ย
กับเอากอง นี่กดซื้อเอาไว้เลยนะครับ
กรีกดิภาษากรีก
ผมจะวางแผนครับผมว่าจะเทของมาตรงนี้นะครับ
Κόκορας.
ข้อโคดัด ข้อโคดัด
เกมกระจอก นั่นแหละเหยียบกับระเบิด
ข้อโคดัด
คือ Robux ที่กูเสียไป this game เจอระเบิดกูชีวิตมึงจบแล้วอย่างเงี้ยเจอระเบิดกู ระเบิดสิฟ้า โคตรกระจอกดูแลนมาตรงนี้ ผมอยากจะบอกนะครับว่าเกมนี้ พลาดเวลาชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างที่
Κόκορας.
ข้อโคดาด
แทนที่กูจะได้เล่นเกมอื่นแล้วก็เอาเวลาไปอัดเกมอื่นนะครับกลับกลายเป็นว่ากูต้องมาเสียเวลาให้กับเกมนี้
กรีก ภาษากรีก ลองภาษา
มานี่คุณผู้ชม
นี้ คอชิก้า
เราเปลี่ยนเธอแล้วเราจะปาเธอเข้าไปในห่วงโซ่วัด
คอซิกา
หายไปไหนไม่รู้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเกมนี้ด้วยนะครับที่มันทำให้กูเสียเวลาชีวิตสำเร็จแล้วก็ทำให้คนดูเสียเวลาชีวิตกับการดูเกมนี้สำเร็จปรบมือดังๆ
ลองเขียนให้นาซี นาว อีนาซีนาซีนะ
no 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 ที่จะทำอะไรนะฮะ
โซโซ่หาโซโซ่อะไรเนี่ย มีคนเขียนที่ช้ามากนะครับป.5 ยังเขียนช้าอีกเหรอ ไม่ได้นะผมต้องพัฒนาแล้วนะครับ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะครับ
ผมต้อง จดจำตัวอักษรนะ
คนกรีดเกมมิ่ง วันนี้นะครับคุณผู้ชมผมนะครับอยู่กันในเกมนี้
สักครู่นะครับ โอเคครับลองส่งภาษานาซีนะครับ
จริงๆเกมนี้มันเป็นเกมดีนะเว้ยถ้าเกิดคุณผู้ชมว่างๆผมแนะนำให้คุณผู้ชมเล่นเกมนี้นะครับและในวันนี้นั้นเดี๋ยวเราจะไปต่อสู้กับบอสตัวอื่นด้วยโอเคป่ะไปเราไปพร้อมกัน
ตัวยักษ์ เย เนี่ยเยอรมัน
นี่เรียบร้อยเราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับณตอนนี้
เอ้ย
Schwanz.
ผม
ฉัน
Schwanz. Schwanz.
ในอีกประมาณเกือบ2 นาทีถามว่ามันเป็นยัง
ฉัน
Schwanz.
ไงกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ฉัน
คล้ายๆดารูดแพลนฟอร์มหรือเปล่าผมเองก็ไปฟาร์มหลังไมค์มาก็เยอะเหมือนกันนะ
Cock.
คอก
ตอนนี้มีเงิน 81 ล้านแล้วลองกด
ลองเขียนคำว่าควายดิ
sell ดู
เราเขียนคำว่าควายนะครับ
200 ล้าน ไม่ยังรวยแต่แป๊บนึงนะ กูขออนุญาตเอาไปซื้อของใหม่ก่อน
แน่นอนครับ
Buffalo.
แล้วทำไมมันต้องโดนล็อกเอาไว้วะหรือว่าผมจะต้องไปอีกที่หนึ่งมันถึงจะปลดล็อก คิดว่าจะต้องไปอีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอรอดูพายุทะเลทราย
เอ้ ยน่าเบื่อ
โว้ โอ้ ไม่เห็นแจ่มเลยพายุทะเลทรายอะไรของเองวะ แล้วมันแท่งอะไรเดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆนะครับ คล้ายๆเป็นคล้ายๆ The King เป็นอะไรวะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ Temple Chest อันนี้ไม่เคยเปิด อู้ ได้เงินโคตรน้อยครับคุณผู้ชม สุดยอดมาก และดาวุธ
ไดโนเสาร์
ไม่สามารถทำอะไรได้เลย
เอ้า
ตอนนี้ผมมีเงินเหลือเฟือนะครับ เดี๋ยวไปอีกโลกหนึ่งกันเลยดีกว่า กูไม่ต้องการที่นี่ละ เพราะว่ากูนั้นโคตรเก่ง
เนี่ย
นี่เป็นโลกอะไรของเองวะเนี่ย เป็นโลกแบบ jungle โอ้โห
ควาย
jungle ดูไม่จืดเลยนี่หว่า
Buffalo.
โอ้ god
ลองเขียนว่าฉันเป็นควายสิ
พระเจ้าเป็นไปไม่ได้ บล็อกที่นี่
คนอื่นอาจจะรู้ก็ได้นะ
อึดเหลือเกิน
ใช้สมองอะ
โอ้ ทำไมวะ
ชอชิง
กูว่าพลังโจมตีกูก็มีเยอะนะ บวกไปตั้ง 50,000
ชอชิงอยู่ไหนอะ
ทำไมบล็อกที่นี่มันอึดเหลือเกิน
โอ้โห โคตรโง่เลยกู
100 ล้าน
ผมนี่อย่างโง่เลยนี่
400 ล้าน ว่ามันใหม่แล้วแหละ เรียนใช่
คือ คอควาย จำได้ว่าคอควายอยู่ตรงนี้
แม่งเอ้ยคุณผู้ชม
ออ่างก็ต้องอยู่ตรงนี้อี
ทำไมมันแพงจังวะนี่420 ล้าน ผมต้องเก็บเงินอีกนิดนึง
Y
ต่อไปเลย นี่กูปลดล็อกอันนี้ได้อันนี้
ฉันคือควาย
I am buffalo.
เป็นคน
I am buffalo. <laughs> I am buffalo.
คอสแล้วก็เลีย
เดี๋ยว I am buffalo.
อร่อยมาก เดี๋ยวลองโจมตีดูนะครับ
<laughs>
โอ้โหแม่งโคตรอึดเลยอะ บล็อกแม่งเลือดเป็นล้าน แสดงว่ากูต้องเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงกูใหม่หรือเปล่า เฮ้ยไอสัตว์เลี้ยงหน้าโง่ ทำไมพวกเองมันกระจอกจังวะ เอาจริงๆผมมีสัตว์เลี้ยงกี่ตัว มีตั้ง 5 ตัว ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยไม่ธรรมดา special mythic mythic ultra rare หรือแม้กระทั่ง black cat ที่ยังเป็น rare แสดงว่าเงินที่ผมเติมไปแม่งไม่พอใช่ไหมเหมือนเกมนี้เขาจะบอกเราอ้อมๆนะครับว่าเฮ้ยเงินที่มึงเติมมันจะเกี้ยมึงไม่พอมึงเติมเพิ่ม
I am buffalo.
เอาละ ขอชุบ
ลองภาษาเยอรมันดิ
ได้น้อยมาก พูดจริง
Ich bin Büffel.
เอาไปขาย
I S
ตั้ง 600 ล้าน
N N S
เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยว
N N S
ผมจะ teleport ไปยังชั้นแรกก่อนว่าชั้น
Ich bin Büffel.
แรกเขาขายเพชรอะ
S M S
นี่เลย
โอเคครับ
เราจะมา
หลังจากที่เราได้ฟังภาษานี้ครับ
ตัวหนึ่ง ที่เป็น mythic ถามว่าจะเอามาใส่แทนตัวไหน
ภาษาคอซีนะคะ
จะเอามาใส่แทนตัวนี้นะครับ
คอซีกา
เพราะว่าตัวนี้นั้นกระจอกเกินไป
ฉันคือควาย
ขอโทษที่ต้องพูดอย่างนั้น แต่กูพูดจริงว่ามึงกระจอกเกินไป
สักครู่หนึ่งครับ
พ่อมา
ซื้อแม่งเลย
โอ้ย
จัดไปครับ
รถพ่อมายายทำไมพูดไม่ฟัง
รู้เลยได้ตัวไหนมันมีอยู่ตัวเดียวไอ้บ้า
นาซีเราไปแล้ว
เนี่ยได้มาแค่ตัวเดียวโคตรช้า
ไป ภาษานาซี
แป๊บนึงนะเกมนี้มันมีการเอาสัตว์มารวมกันได้ใช่ไหม
ก็คือเยอรมันนะครับภาษานาซีแปลว่าเยอรมัน
ผมอยากจะรู้นะครับว่าถ้าผมเอาสัตว์แบบ เทพมารวมกันเนี่ย เราจะแบบโหดโคตรๆหรือเปล่าเรา
ฉันเป็น
ฮะ
ก็จะ
ควาย
ตัวเดี๋ยวไปดูกันก่อนไอสัตว์ห้าตัวเป็นชายนี่
เพิ่งตื่นน่ะผมเหลือหลับ
เติมอีกสองตัว เดี๋ยวดู
ไม่ฟังแล้ว
เติมแบบชายนี่ มาเริ่มแล้วฮะ ไอตัวสีดำกับตัวสีเขียวนี่คืออะไรผมอยากจะรู้
I am a buffalo.
ฉันเป็นควาย
คือเลเวลมันต่างกันหรือว่าจังไหน
I am a buffalo.
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับกดคลาสดู
I am a buffalo.
โอ้
I am a buffalo.
เฮ้ยดูดิ สัตว์เติมกูรวมร่างกันแล้ว
โอเค
โอ้โหโคตรรวยนะชา 1,000 กว่า Robux แม่เจ้า